มาร้อยอันพอดีเป๊ะ เรามาดูดี อ่า รอบที่หนึ่งร้อยหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูแล้วเรามานั่งสรุปกันว่า เราได้อะไรยังไงบ้าง บิวลิชหอกเลือดไหลถูกกว่าบิวนี้เปล่าครับลิชเลือดไหลเหรอ ถ้าเล่นเลือดไหลผมว่าไปเล่นบัตรเมดดีกว่านะ ลิชมันไม่แรงว่ะเออ คือ Ascendancy มันไม่ช่วยอ่ะ ลิชเป็นได้แค่ตัว defensive อ่ะมันไม่ได้ offensive เลยอ่ะมันไม่แรงครับ บัตรเมดอ่ะ ถ้าเล่นบัตรเมดบิวนี้ จะถูกกว่าไหม ไม่น่าจะถูกกว่าเพราะว่าบัตรเมดมันต้องไปเล่นหมวก มันต้องไปเล่นหมวกไอ้นี่ใช่ปะ หมวกแปลงเวทเป็นกายภาพ ซึ่งมันจะใส่หมวกโลไลท์ไม่ได้ เออ ใส่หมวกโลไลท์ไม่ได้ครับ สาเหตุหลักๆเลย คือบิวนี้อ่ะคีย์หลักอย่างที่ผมบอกมันอยู่ที่หมวกกับ จิเวล สองอย่าง เดี๋ยวผมไปดูคลิปในช่องพี่น้องก่อนโอเคครับนะมันเป็นบิว boss rush อ่ะ เออชื่อตะหน้าปกว่า boss rush อ่ะ แห้งเหมือนเดิมอ่ะ รอบที่ร้อยหนึ่งอ่ะ มาเดี๋ยวเรามานั่งสรุปสักหน่อย ว่าได้อะไรยังไงบ้าง เปลี่ยนเป็นเมาส์คีย์บอร์ดอ่ะห้องน้ำด้วยเป็นหนึ่งเดี๋ยวมาครับ มาละไป
Go on. You did well.
อุ้ย เฮ้ย อันนี้ดูดี อันนี้ดูดี มาปุ๊บแบบสามสิบสามสิบเลย ถ้าเปลี่ยนตรงนี้เป็นสามชามสล็อตอะแพง เออ นี่ถ้าแม่งสามชามสล็อตนี่ก็คือแบบ จากหนึ่งดีวายเป็น เอ้ยจากสองดีวายกลายเป็นไอ้นี่เลย กลายเป็นสิบเจ็ดดีวายเลย แต่แม่งมันดันออกหนึ่งชามสล็อต เร็วจริง
Until next time.
เออ ลืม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  ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า แบบนี้ก่อน ลืมครับลืม ลืมนิดหน่อย นับรวมกี่รอบอะ บวก ยังไงเลขแป๊บ สิบห้าบวกเก้าบวก ห้าบวกสิบสอง สิบสี่บวกห้า สี่บวกเก้า บวกแปดบวก หนึ่ง สี่ เก้าสิบหกตายไปห้ารอบ อ่าตายไปห้ารอบครับ นี่คือโอเมน ทีนี้เข็มขัด Ingenuity Belt หนึ่งสองสาม ห้าสิบห้าสิบเจ็ด
What is it?
เข็มขัดสิบเจ็ดเส้น สิบเจ็ดเส้น เปอร์เซ็นต์ ดีมาอันเดียว ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้าอันนี้เท่าไหร่ ไม่มีบอกอ่ะ ยี่สิบหกเนี่ย ของ Chaos เอง เออยี่สิบเก้าสามสิบสามชามด้วย เฮ้ย อันนี้ดูดี เฮ้ยยี่สิบเก้าสามสิบอันนี้ดูดีนะเนี่ย นี่เก็บไว้ก่อนเผื่อขายได้ กับยี่สิบเก้าสามสิบ diamond แล้วก็ ดี วาย เอาออกไปสองเม็ด เยี่ยมสองเม็ดเพราะมันเป็นได้จากการขายของอันนี้ อันนี้เป็นหน้า currency อันนี้เป็นหน้าของสมใส่
Yes.
เป็นของที่ drop อย่างอื่นไม่นับ อ่ะลุ้น node Eternal ไอ้นี้ขายไม่ออกผมจำได้ราคาถูก Chaos Elemental โอ้โหอันนี้ drop มาสามเม็ดแล้วนะเม็ดเนี้ย อืมเนี่ย แม่งซ้ำสี่เม็ดแล้วเนี่ย Chaos โอ้ ห้าเม็ดนี้ แม่งซ้ำซ้ำกันหมดเลยเนี่ย Heart Stopper อืมอันนี้ก็หมิ่น อันนี้โอ้ search แบบนี้ไม่ได้นี่หว่า เราต้อง search แบบ หน้า trade เอา บัตร magic จำได้ว่าขายไม่ออก เฮ้ยซีลอดโอดน่าจะขายออกหน้าสองดีวายมั้งเม็ดนี้ From nothing เอ่อซีลอต อ่าเนี่ยต้องเช็คในหน้าเว็บ โอ้เหลือห้าเหลือห้า Chaos แล้วว่ะเม็ดเนี้ยโคตรถูกเลยอ่ะ ซีลอตโอดเนี่ยจำได้ตอนผมซื้อผมซื้อแม่งสองดีวาย ตอนนี้แบบมันโคตรถูกเลย Eternal เนี่ยซ้ำอีกแล้วเนี่ย อวตารเอาไฟเฮ้ย อวตารเอาไฟชื่อมันเท่อย่างวะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ off damage convert to fire damage deal no non fire damage อืม อวตาร เอาไฟเท่าไหร่ สอง เอ็กซ์ What the hell วาวแพ็ก ชื่อโหนดแบบแม่งไม่คุ้นสักอันหนึ่งเลย ห้า เอ็กซ์ นี่ อวตารเอาไฟเนี่ย เอลดิดแบตเตอรี่เนี่ย อวตารไม้ เออเอลดิดแบตเตอรี่แม่งก็จะไม่แพงจำได้อยู่ นั่นหนึ่งเคออสอะ เคออสโอ้ ซ้ำเต็มไปหมดเลย ยังไง คุ้มไหมร้อยรอบ เนี่ยเอาเอาจากที่มีเนี่ยแม่งยังขายอะไรไม่ออกเลยนะ วาวเข็มขัดเหรอนี่ไงแต่สองเส้นนี้ผมน่าจะเก็บไว้ก่อน น่าจะไม่วาวก่อนน่าแบบตั้งขายไว้ก่อน ถ้าแบบขายไม่ออก เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตั้งไว้ก่อนสิบห้า อันนี้ก็สิบห้า ไม่รู้ผมตั้งไว้ก่อนอ่ะ อย่างนี้ดันออกมาแบบ ออกสามชามนะโหยรวยไปแล้ว เนี่ยสามชามมันสิบเจ็ดดีวายเนี่ย มันดันไม่ออกสามชามครับ ตอนนี้ผมใส่มันสามเอ็ดสามสามสามชามเนี่ยมันราคามันแพง นี่เท่าไหร่เนี่ยห้าสิบเนี่ย เอ้ยมามาเราไปเปิดกุญแจสักหน่อยมา เปิดกุญแจเปิดกุญแจ ตอนแรกว่าจะขายไม่ขายละ ราคาไม่ถูกเกิน คุ้มปะ ว่าแม่งไม่คุ้มเลย สาเหตุที่ไม่คุ้มเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า การันตีรายได้มันมันน้อยอ่ะ
Ransom this.
เออถ้าเทียบกับ อย่างอะไรอ่ะ อ่า boss breach หรือ expedition อ่ะเทียบกับสองก่อนหน้า มันการันตีรายได้ค่อนข้างดี เออมันมีขั้นต่ำอ่ะ เฮ้ยเข็มขัดว่ะ เอ้า เข็มขัดไอ้นี่มาอีกอันนึงว่ะ เข็มขัด อาร์ จี บี
A sight for sore eyes.
อย่างบีดหรือ Expedition นี่คือแบบ ต่อแมปอะขั้นต่ำมันแบบ สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ อะไรแบบเนี้ย มันดูดีเว้ย เออมันยังพอใจชื้นแต่ว่า Ritual ถ้ามันไม่ drop ของ rare หรือ drop ของ rare แล้วเปอร์เซ็นต์มันไม่ดีเนี่ย มันแทบไม่มีอะไรการันตีให้เราเลยถูกปะอย่างโอเมนเนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังมาเลยเพราะว่าโอเมนมันราคาแม่งหมิ่นมากโอเมนอะ เฮ้ยเข็มขัดอีกแล้วว่ะ ของเส้น ยี่หกยี่เจ็ด ยี่หกยี่เก้าเฮ้ย ดูดี เฮ้ยดูดีดูดีอันนี้ดูดี เดี๋ยวก็ทำภาพสรุปอีกทีหนึ่ง มา เฮ้ยเดี๋ยวลืม เราต้องเอาเข็มขัดนี่ออกมาด้วย ถ่ายพร้อมกับ นี่ เข็มขัด อาร์ จี บี แล้วกลับไปขายใหม่ เราต้องมีวาล์วกี่อัน เพิ่มมาอีกสิบสอง สิบสองสิบสองโอเมนโอเมนโอเมนวาล์วออฟ แล้วกดแบบรวดเดียวเลยนะ เออกดแบบรวดเดียวนะเหมือนรอบก่อนอะ ที่กดกดทีเดียวแบบเจ๊งทีเดียวไปเลยอะ เออเจ็บทีเดียวแบบจุกๆอะ สิบเจ็ดเมตร นี่มา คิดว่ามันจะติดปะทุกคน ขอแบบเกินสามสิบอะ อันเนี้ยดูดีมากไอ้ยี่หกยี่เก้าเนี่ย ถ้าแม่งแบบเด้งมาสามเกินสามสิบนี่สวยเลย มา เอ้ยโคลีซิสว่ะ อาจจะขายได้นะอันนี้ โคลีซิสเนี่ยอาจจะขายได้อ่าแยกไว้ก่อน อืมโคลีซิสอีกอันนึงนี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ อันนี้ขายไม่ออก อัมเมอร์นี่อันนี้เหม็นเลยอันนี้ อืมสามเอ็ดยี่สิบสามอ่ะ โอ้ยมันคอรับยากจังวะ ติดสามเอ็ดแล้วนะ อีกอันหนึ่งลดไปยี่สิบสามเนี่ย ลดเป็นทำไมเนี่ย ลดยี่สิบสามไม่ขายไม่ออกอะดิ เอ้ยสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดโอ้แต่หนึ่งสะหนึ่งชามสล็อตอะดิ คือถ้ามันเป็นสามชามมันมันขายง่ายเฮ้ย เฮ้ยนี่ดูดี เอ้ยนี่ดูดี สามสี่ยี่สิบเก้าน่าจะขายออก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบห้ายี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่สิบเก้า สามสี่ยี่สิบสามขายไม่ออก ว่าแบบมันเหม็นเกินไปเปอร์เซ็นต์มันน้อย ยี่สิบสองสามสิบ สามสิบยี่สิบหก เอ้ยอันนี้ อาจจะขายออกนะ เฮ้ย สามสี่ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับอันนี้เลย เฮ้ย ดูดี สามชามด้วยอันนี้สามชามด้วยนะ สามสี่ยี่สิบเก้า เฮ้ย ดูดีว่ะ ผมว่าขายออกอันนี้ สามสองยี่สิบแปดไม่ออกหรอกชามเดียว หมดแล้ว เข็มปิด เข็มปิดปะล่ะ เป็นไงจบอย่างรวดเร็ว นี่ต้องไปตั้งตั้งขายก่อนไม่รู้จะขายออกหรือเปล่าแต่คิดว่าอาจจะขายออกครับ อย่างอันนี้แม่งก็แบบเปอร์เซ็นต์แบบพอๆกับอันที่ผมใส่เลย เออสามชามสล็อตด้วย บวก status ขายได้แหละอันนี้ขายขายได้แหละแต่แบบว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยไงให้ให้พวกเนี้ยเปอร์เซ็นต์มันน้อยครับ เห็นปะ มันขายไม่ออก เปอร์เซ็นต์มันน้อยแล้วมันมีชามเดียวอ่ะ ถ้าแบบเปอร์เซ็นต์เยอะมีสามชามอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะขายได้ เดี๋ยวไปลองตั้งขายดูอันนี้ นี่มันก็ขายไม่ออกเนี่ย เศษซาก คือเศษซากเก็บไว้ เศษซากของความเสียใจ เข็มปิด เออเข็มปิด สัก อ๋ออันนี้ตั้งขายไม่ได้ ว่าทำไมกดตั้งขายแบบ เรามาตั้งราคาแล้วกัน อ่ะเป็นไงทุกคน ดูดีเลยวะ เออดูดีเลยวะ คือหลีกนี้ผมผมว่าไอ้ ritual นี่คือแบบเป็นบอสที่ไม่น่าลงที่สุดละคือลงเอาแต้มมาได้เว้ย เออลงลงเอาแต้มเพื่อ เพื่อแบบไปเล่นคอนเทนต์ ritual ในในการวิ่ง map อ่ะเออโอเค แต่พอ ถ้าจะเอามาฟาร์มอ่ะเหมือนลีกที่แล้วอ่ะลีกที่แล้วมันฟาร์มคุ้มนะเว้ย drop เข็มขัดเนี่ย สมมุติ ลงบอสหนึ่งรอบใช่ปะใช้ประมาณห้า ดี วาย drop เข็มขัดหนึ่งเส้นเนี่ย ขั้นต่ำที่จะขายได้เนี่ยคือสิบเก้า ดี วาย ถือว่า เออ แต่ว่ากลับกันนะครับลีกนี้ คือแม่งแบบ drop เข็มขัดมา ขายไม่ได้นะเว้ย ราคาแม่งขายไม่ออกครับแบบแบบไม่ส่องแม่งยังขายไม่ออกเลยครับ แต่กลับกลายเป็นว่า ต้องมานั่งวาว เออต้องมานั่งวาวเองแล้วการที่จะวาวเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องลุ้นเปอร์เซ็นต์สูงอย่างเดียวนะเปอร์เซ็นต์สองข้างแม่งต้องสูงทั้งคู่อ่ะเออมันก็เลยแบบทำให้ มันค่อนข้างยาก สำหรับ ritual ผมก็เลยคิดว่า ถ้าจะฟาร์มบอสจริงๆเนี่ย ritual แม่งเป็นอันดับหนึ่งเลยนะอันดับหนึ่งที่แม่งไม่น่าฟาร์มที่สุดละ คือโอเมนแพงอ่ะไม่ต้องไปคาดหวังกับมันเลย คือคุณดูผมได้ ผมลงร้อยหนึ่งรอบอ่ะวันเนี้ยเออร้อยหนึ่งรอบตายไปห้ารอบอ่ะเก้าสิบหกรอบ เออก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยรอบพอดี แม่งยังไม่เห็นโอเมนแพงๆแม้แต่รอบเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังกับมันเลยว่าจะ drop โอเมนแบบหลักอันละแบบ ห้า ดี วาย สาม สี่ ดี วาย อะไรแบบเนี้ยไม่ต้องไปคาดหวังกับมันเลยครับ เออเพราะฉะนั้นภาวนาให้เข็มขัดกับ diamond drop เยอะๆแล้วก็ node ดีๆแต่ทีนี้แม่ง diamond ผม drop มาซ้ำโคตรเยอะครับ เออซ้ำโคตรเยอะเลยแล้วแทบจะไม่ออก node ดีๆเลยครับเออแล้วเข็มขัดดูดิ ออกมากี่เส้นเนี่ยที่แบบ ดูดี หกเส้นที่แบบดูดีพอจะขายได้ จากสิบ สิบเก้าเส้น วาวไปสิบเจ็ดเส้นอ่าวาวไปสิบเจ็ดเส้นหกในสิบเจ็ดเส้นอ่ะเออ แล้วใช่ว่าจะขายออกด้วยนะ เออ ก็แบบหนักอยู่ครับหนักอยู่ เดี๋ยวรอดู patch PoE หนึ่งผมอาจจะไปลองเล่นดูอีกสักรอบนึงเปิดใจเล่นอีกสักรอบทุนเท่าไหร่ทุนสิบ ดี วาย ครับทุนสิบ ดี วาย นี่ถ้าเป็นลีกที่แล้วนี่ผมคงรวยไปแล้วเนี่ย ลีกที่แล้วใช่ปะร้อยรอบห้าร้อย ดี วาย ลง ลงพวก ไอ้นี่เข็มขัดสิบเก้าอัน สิบเก้าอันแบบยังไม่คอรับนะ อันละแบบยี่สิบ ดี วาย แม่งก็แบบเกือบเท่าทุนแล้วนะเนี่ย เออ ลีกที่แล้วมันมันแพงไงดิ เออแต่ลีกนี้มันโคตรถูกแล้วคุณผัด ไปเดี๋ยว รอดู PoE หนึ่ง อาจจะลองเปิดใจไปเล่นอีกสักรอบ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมน่าจะพักละทุกคน มันห้าทุ่มละแต่ นั่งทำนู่นทำนี่ดีกว่าดูหนัง ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันครับเดี๋ยวเจอกัน สตรีมครั้งถัดไป พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะมาช่วงเวลาไหน เดี๋ยวรอดูแล้วกันอาจจะแบบช่วงบ่ายๆเย็นๆ เออ ช่วงบ่ายๆเย็นๆคิดว่าพรุ่งนี้แม่งน่าจะกลับไปฟาร์ม map ละเพราะว่าฟาร์มบอส เหนื่อยละเออฟาร์มบอสเบื่อละ กลับไปฟาร์ม map บ้างเออเอาให้เก้าเจ็ด แล้วก็อาจจะพัก เออรอ patch รอ patch PoE สองด้วยรอ patch รอดู PoE หนึ่งด้วยว่ามันน่าเล่นขนาดไหนครับ เออ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับผมทุกคนเจอกันครับผมฝันดีครับฝันดีครับทุกคนฝันดีครับ บายบาย ครับทุกคนทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Twitch เลยครับผม